ดูเรื่องของธรรมนาวาวังกันบ้างครับ ซึ่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี น้อมรับหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ฉบับธรรมนาวาวัง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่พสกนิกรชาวไทยครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ฉบับธรรมนาวาวัง แก่พสกนิกรชาวไทยนะครับ เพื่อประโยชน์สุขอันพึงจะได้รับจากพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ผ่านหลักการปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงตามพุทธบัญญัติครับ
ดร.พวงเพชรชุนละเอียดค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งกำกับดูแลส่งเสริมกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนา ได้น้อมนำหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ฉบับธรรมนาวาวัง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน ไปเผยแพร่ขยายผลทุกช่องทาง และนำไปบรรจุไว้ในการแสดงพระธรรมเทศนาของพระสงฆ์ทุกวัดทั่วประเทศ ตลอดปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนอย่างทั่วถึงต่อไปค่ะ